Mamma
อังเน็ต vänta โอ้ยทั้งหมาทั้งคน
Mamma,
เลี้ยวขวาด้วยอังเน็ต
Mamma,
อังเน็ตข้ามให้ข้ามแม่ข้ามอังเน็ตเข้ามาเข้ามา älskling come
jag
โอเค go
ดู
อะไร go
พูดนิ้ว
go หนูอังเน็ต
คือ
ทั้งหมาทั้งคน
Mamma, nej,
เดี๋ยวให้อังเน็ตขี้ก่อนขี้กับเยี่ยวก่อน ทำไมตอนกลางวันก็ต้องพาอังเน็ตออกจากบ้านมาขี้มาเยี่ยวป้าแอนนาฝากไว้4 วันเนี่ยเข้าใจไหมคะ น้องหนูนาเลี้ยงหมาได้ไหมอ่ะ
Mamma,
เดี๋ยว
Mamma,
อะไรนะคะ
Mamma,
เดี๋ยว
jag vill
อ๋อ come come
Mamma, kom.
come อังเน็ต come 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 älskling come come โอ้ยมาสงสารอังเน็ตจังเลย
Mamma, Mamma, kom nu då. Du får göra alla
Come อังเน็ต go อังเน็ต go
hoppa. Annars kommer hon
ปะอังเน็ต go ทั้งหมาทั้งคน
Mamma, mamma,
ต้องคุยกับเขาดีๆนะหมาที่เนี่ยจ๋า
mamma. Jag
อ๋อ เอานี่มาให้มาม่าอังเน็ต vänta อันนี้คันดู vänta เอานี่ให้มาม่ามาม่าจะจับ อันนี้ออกมา มาม่าจะต้องเอาให้หมาเขาวิ่ง หนูจะทรมานให้เขาหนูจับนี้ไม่ได้เข้าใจไหมคะ อังเน็ตเขาจะต้องวิ่งไปขี้ไปเยี่ยวเขาต้องเล่นบ้างหนูมันหนูยังอยากเล่นเลย เข้าใจไหม ดูสิ อังเน็ต โอเคอังเน็ตฮะ ไอหมาน้อยไปเลย วิ่ง ไปทางนี้อังเน็ตทางนี้พี่ come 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 älskling
Mamma, jag
ทั้งหับลูกทั้งหมาจะพาไปฝั่งนี้เหรอ อังเน็ตจะพาลงฝั่งนี้เหรออังเน็ต อ่ะ เดี๋ยว ไปลูก มัน
Mamma,
นี่แหละเนาะพี่น้อง <laughs> หมาพาไปไหนคนก็ไปตามโอ้ยบักอังเน็ตอีหนังอีอังเน็ตเอ้ยมันก็พากลุ่มมัดทั่วทีบทั่วเดียนนะกูก็มานำมึง ฮะให้พาอังเน็ตเดินเล่นก่อนลูก
Men jag vill
อ่ะ อังเน็ตไปฝั่งนี้นะ อันนี้มาฝั่งนี้ลูกเดินไปฝั่งนั้นยายนีขึ้นปีนน้ำแข็งตรงนี้ไม่ได้นะหนูนาก็ขึ้นไม่ได้นะ อ๋อ ขึ้นตรงนี้แหละ
Mamma,
หลังอพาร์ตเมนต์
barn.
หนู อยู่เขาหนูจะไปบ้าน นี่ไงคะลูกก็ขึ้นบ้านขึ้นอพาร์ตเมนต์เราแล้วค่ะดูซิรถ เขามาซ่อมเขามาเฮ็ดอันนั่นไหมจ๊ะ เฮ็ด ลานจอดรถในตึกไม่เห็นไหมพูดจนฮอดเดือนกันยาผุนพี่น้อง6 เดือนโอ้ จุกไข่ก็ได้จอดรถไว้ข้างนอก ข้างในเนี่ยเขาเฮ็ด ข้ามอังเน็ตข้ามเฮ่ เพื่ออะไร เข้าหน้าอพาร์ตเมนต์เห็นไหม เขาทำความสะอาด ทำความสะอาดหมองร้านจอดรถ ตาราง6 เดือน อันเด็ดค่ำ โอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน ฮะ อังเน็ตค่ำทั้งหมาทั้งคน <laughs> ก็พากูไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะอย่างเน็ตเอ้ยเข้าบ้านอังเน็ตเข้าบ้านเลยคุณมันหูจักความหมาฝรั่งพี่น้อง ตัวน้อยๆนึงมันก็หูจักความได้คุณ เว้าได้รู้เรื่องเด้เนี่ยรู้เรื่องมัดต้องคุยกับพ่อกับเขาอังเน็ตมันตา อันตา อ่ะ อิซาเบลจับไว้ก่อนโอเคจับไม่แน่นนะ ไปแล้วจ้า <laughs>